จิตวิทยาที่คนฉลาดใช้ทำให้แฟนกลับมาคิดถึงครับกฎของการสั่งสมองให้โฟกัสเราครับ อะไรก็ตามแต่ที่คุณควบคุมได้ จะเท่ากับความสุข เพราะคนธรรมดาจะมี mindset ลักษณะนี้อยู่ในวงจรนี้ครับ เขาจะพยายามทำให้แฟนพอใจครับ โดยพยายามทำดีให้ในเรื่องของทรัพย์การเงิน ให้เรื่องของบนเตียงครับ เพื่ออะไรครับ คาดหวังให้อีกฝ่ายพึงพอใจครับ คุณจำไว้ครับ ยิ่งทุ่มเท ยิ่งไร้ค่าครับสองครับ คุณก็จะพยายามประคองครับ ให้เขารักครับ พยายามทำดีมากขึ้นอีก แต่สุดท้ายปรากฏว่าอะไรครับ เขาเริ่มชินชา พอจับได้ว่าเขาแอบมีคนใหม่ หรือเขาเปลี่ยนไปคุณกลัวครับว่าจะไม่เจอคนอบอุ่นแบบนี้กันแล้วครับ พอคุณเกิดความกลัวมากๆ คุณจะทำอะไร คุณจะพยายามทำดีกับเขามากขึ้นครับ เพื่ออะไรครับ หวังว่าความดีจะรักษาเขาเอาไว้ในความสัมพันธ์ และนี่คือวงจรของรักบัดซบครับ ที่คนส่วนใหญ่เขามองไม่ออกเกมนี้ครับ แล้วก็วนอยู่แบบนี้ครับ วนอยู่แบบนี้ครับ วิธีของคนฉลาดคือเขาจะมี process ของการดึงโฟกัสคนครับ หรือดึงความสนใจของคนเป็นครับ คนฉลาดคือเขาสร้างความหวังให้แก่สมองอีกฝ่ายหนึ่งทำให้หวังแต่สองไม่ได้ให้สมหวัง แต่กลับสร้างความคลุมเครือครับสามครับ สมองอีกฝ่ายจะตีวนครับ และเกิดการโฟกัสคุณทันทีครับ และคราวนี้มันจะเกิดการจดจ่อครับ คราวนี้เขาจะยิ่งคิดถึงคุณมากขึ้นครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ